สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอก่อนส่งนะคะ ตัวนี้คุณคำพรจองนะคะ ส่งไปภูเก็ตพรุ่งนี้นะคะ น้องแข็งแรงดีนะคะ ลูกค้าเนอะนี่ตัวอ้วนเลยกลมเลยนะคะ ทางนี้ลูก เดี๋ยวอุ้มให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตัวเมียนะคะ ลูกสปิตตัวเมียนะคะ พรุ่งนี้บินไปภูเก็ตเนาะ นี่ เนี่ยนะคะเนาะ น่ารักเลยค่ะ อ้วนกลมเลยขนแน่นดีนะคะ แข็งแรงดีนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ตัวเขาก็นี่ก็ ใหญ่กว่าฝ่ามือเทียบฝ่ามือเนาะ โอเคนะคะ พรุ่งนี้รอรับน้องได้เลยค่ะ แข็งแรงดีค่ะ ทางนี้ลูก นิดนึง <laughs> ทางนี้ นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งเสร็จแล้วเดี๋ยว ส่งใบการส่งแล้วก็รูปถ่ายวิดีโอให้อีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ